ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน วันนี้นะคะก็จะมา อันนี้ก็เปิดแฟลชนิดนึงนะ เพราะว่าแบบ คือว่ามันมืดนะคะ ก็ใช้กล้องหลังถ่ายเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ อุ้ยเล็บไม่สวยเลยไอ้นิ้วไม่สวยนะคะ ก็วันนี้นะคะหมวยก็จะมารีวิวเป็น สกุชชี่ คอลแลคชั่น นะคะ ตามคำขอของเพื่อนๆที่เรียกร้องกันมาเนาะ โอเค ก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลย อันแรกนะก็จะเป็นขาไก่นะ นี่ก็แบบอยู่ในห้องแอร์ก็เลย slow มากนะคะ ก็ ตั้งกล้องแบบ นี่ขาไก่นะคะ ก็มีตำหนิแล้วนะ คือแบบเล่นแบบตำหนิบานมาก โอ้ my god <laughs> ก็แบบถ้าใครแบบไม่ได้เจอขาไก่มานานเนาะ ก็ นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่ก็จะเป็นขาไก่นะ slow มากเลย อันนี้อยู่ในห้องแอร์นะ เหมือนเปิดแอร์อยู่ตอนนี้ ก็ถ้าไม่อยู่ในห้องแอร์ก็ไม่ค่อย slow เท่าไหร่ แต่ว่า ก็ slow นะคะ ก็แบบตำหนิบานเบอะมาก ตำหนิเยอะมาก แต่ว่าแบบหมวยก็ยังรักเหมือนเดิมนะคะ เว้ย มาดูอันต่อไปกันเลยว่าอันนี้เป็นอะไร เป็นได้ค่ะ มาดูอันต่อไปกันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้คือเปลี่ยนที่แล้วนะ คะ ก็อันนี้ก็จะเป็น พีชนะคะ พีชนะ คือแบบนิ้วไม่สวยเลยอะ พีชนะคะ หอมมากเนี้ย อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงมวยเนาะ ได้ยินกันไหมอ่ะ น่าจะได้ยินนะคะ ก็ถ้าอยู่อย่างนี้ก็น่าจะได้ยินเนาะ โอเค ต่อมานะคะ ก็จะเป็น อันนี้ต้องเสียบหูฟังเอานะ ก็แบบ ป้าเปิดทีวีนะคะ ก็เลย ไม่ได้ยิน เอ้ย เดี๋ยวจะได้ยินเสียงรบกวนมากนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ได้ยินแหละ แต่ว่าแบบได้ยินเสียงรบกวนนิดหน่อยนะ อันนี้เป็นเค้กค่ะ นี่เป็นเค้กแบบ เค้ก homemade นะที่หมวยทำเอง อันนี้ไม่ค่อยเอามาออกกล้องหรอกค่ะ ก็อันนี้เป็นครั้งแรกนะ มัน slow นะคะ แต่ว่าแบบอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้ก็แบบทำเล่นๆไม่ได้กะจริงจังอะไรมาก นี่นะคะ ก็มีเป็นไอซิ่งหรือว่าเป็นแบบมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยโรยด้วยนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ โฮมเมด ขนมปังนะคะ ก็เป็นครัวซองนะคะ อันนี้เป็นแบบ อันนี้ที่ขายอยู่นะ สโลว์มากเนื้อแน่นมากนะคะ ก็ขายอยู่นะคะตอนนี้ นะคะ แล้วก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นแบบยังไงอะ จะไม่ค่อยตัดต่อเยอะนะ อันนี้ก็แบบจะเป็นอันนั้นนะคะ เป็นบานอันนี้ก็ไม่ค่อยเอาออกมากล้อง <laughs> ไม่ค่อยเอาออกมากล้องคือแล้วไม่ค่อยเอาออกกล้องเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยเอามาออกกล้องเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็เป็นแท็กค่ะ
หนังที่ไปดูเนี่ย
ไม่ค่อยเห็นก็แบบเป็นบันนะ
ดูหนังด้วยกันสองคน
มันก็จะเป็น มันออนเซ็นนะคะ คืออันนี้ไม่ค่อยเหมือนหรอกวิสโลมาก แล้วก็จะเป็น โอ้ยอันนี้กล่องนี้หมดแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นพวกขนมแล้วก็ของกิจกรรมต่างๆนะ แล้วก็จะเป็นมาดูกล่องนี้กันเลยกล่องนี้เยอะมากมา ก็จะเป็นอันนี้อันแรก นะคะ เป็นอันนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Jumbo Panda Bun slow มากเลยนะตอนอยู่ในห้องแอร์ค่ะทุกชิ้นก็จะแบบ slow ขึ้นบางชิ้นที่ไม่ค่อย slow ก็แบบนิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะ slow มากนะอันนี้ Jumbo Panda Bun นะคะก็ นี่นะคะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น อุ้ยเห็นสายหูฟังนะคะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น ขนมปังค่ะเป็น ขนมปังเป็นขอบเป็นสีๆนะอันนี้เป็น onsen bread นะคะ onsen bread นะ มีแพ็กเกจนะแล้วก็มี tag แดะ นะคะ อันนี้เป็น เว้ยจะไม่ตัดต่อเยอะแล้วนะนี่จะเป็น เตาเบรโดนะคะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอันนี้
เป็นอะไรกันหรือเปล่า
อันนี้เป็น แบบอะไรอ่ะสตรอเบอรี่ bun นะคะ แล้วก็จะเป็น นี่เป็นแบบไม่ slow นะอันนี้ก็คือขายอยู่นะคะตอนนี้แต่ว่าถ้าแบบถ้าส่งปนจะมีแพ็กเกจให้ด้วยนะไม่ slow นะคะ แล้วโอเคก็จะเป็น อันนี้ นี่ก็จะเป็น Waffle Kitty นะคะ ใครอยากให้รับสกุชี่มาขายเยอะๆนะคะก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะขายถูกนะคะแล้วก็ส่งจริงไม่โกงแน่นอนค่ะไปดูได้ใน Instagram นะคะ squishy_Muayky ค่ะไปดูได้เลยนะ Instagram นะคะขายสกุชี่นะคะก็จะรับสกุชี่มาขายด้วยนะแล้วก็อันไหนที่ อันนี้ก็เพิ่งเริ่มขายนะคะ นะเริ่มขายได้แต่เมื่อวานเองอันนี้ก็จะเป็นโดนัทนะคะ โดนัทสีม่วงแล้วก็จะเป็นแท็กนะคะ แท็กนี้ทำเองนะคะ นี่ ก็ไม่ค่อยโฟกัสขอโทษด้วยนะคะ อุ้ยไม่โฟกัสเลยแหละ นะ เพราะว่าแบบไม่ได้ใช้อะไรอ่ะ อันนั้นถ่ายนะ อันนี้เป็นแบบเลอะสีชมพูตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวจะมีสกูชี่ปล่อยด้วย อันนี้ก็จะเป็น magnet เหมือนดึง magnet มันออกไปนะคะ เพราะว่าแบบ มันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวจะมีสกูชี่ปล่อยด้วยนะ แต่ว่าแบบยังไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะปล่อยอันไหน อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เพิ่งซื้อมานะ อันนี้เพิ่งซื้อมาอันล่าสุดเลย อันนี้เป็น เอแคลร์จำได้แล้ว <laughs> เป็นเอแคลร์นะคะ เป็นเอแคลร์ราดซอสส้มนะคะ กล้องกับหัวใช่ไหมบอกมา ใช่เลย กับหัวนานแล้วใช่ไหมใช่ ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ต่อมาก็จะเป็นไข่ค่ะ อุ้ย มันทำไมมันเป็นสีเขียวอะ ไข่จิ๋วค่ะ ของแท้นะแบบ เพิ่งจะได้มานั้นนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะคะว้าย นี่นะ นะคะ เอ้ยหนีบสกุชี่ แม่ขายจีอูนะคะ เป็นอย่างนี้นะ ก็ของแท้นะคะ ใครที่มีก็แล้วยังไม่ได้รู้ว่ามันเป็นของแท้ก็ มันเป็นของแท้นะคะ น่ารักมากเลยเพิ่งเอาออกมาบีบเมื่อตะกี้ก็คือแบบก่อนที่จะมารีวิวก็เอาออกมาบีบแล้วแบบอุ้ยเนื้อนิ่มมาก เพราะว่าแบบแต่ก่อนก็ใส่แต่ถุงซิปนะคะ จริงๆมันมีแพ็กเกจของมันแต่แพ็กเกจของมันค่อนข้างที่จะแบบ จะยับแล้วก็เลยเอามาใส่ ถุงซิปล็อกนะคะ
ผมเปลี่ยนตั้งแต่วันที่ผมหยิบ
นะคะ ต่อมาก็จะเป็น เอามากองรวมกัน <laughs> จะได้เห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสกูชี่เป็นแบบ อะไรเป็น toast นะคะ อันนี้ toast กับ bread ต่างกันยังไงก็จะเป็นแบบถ้าเป็น toast เนี่ยก็จะเนื้อบางเนื้อหนากว่า ถ้าเป็น bread นะคะ ก็จะเป็นเนื้อบางกว่านะคะ คิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าแบบ honey toast อะไรอย่างเงี้ยก็มันจะเป็นชั้นๆใหญ่ๆเลย อันนี้คือแบบ คือหมวยดึงออก คือมันดำอยู่แล้วจริงๆ แต่ว่าหมวยดึงออกนะคะ ก็เลย นั่นแหละเป็นแบบนั้นนะ ไม่ชอบ magnet นะคะ ก็เดี๋ยวจะรับสกุชี่มาขายด้วยนะ อย่าลืมติดตามเลยนะคะ อันนี้เป็นสกุชี่ homemade มันคือบางอารมณ์ของมันมากเลย บางอารมณ์มันก็จะแข็ง บางอารมณ์มันก็จะนิ่ม แต่อันนี้มันแข็งอะ ไม่รู้ทำไมนะคะ slow มากเลยนะ อันนี้คือมันแห้งแล้วนะคะกาว มันก็ยัง slow อยู่ อันสุดท้ายก็จะเป็น มาการองค่ะ มาก่อนอันนี้นะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นสกุชี่ทั้งหมดนะคะ เป็นคอลเลคชันทั้งหมดนะที่สะสมอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ อย่าลืมนะคะ ไปดูใน IG หมวย เอ้ยไปดูใน IG สกุชี่_Muayky เลยนะคะ ก็อย่าลืมไปสั่งสกุชี่แล้วก็สลามด้วยนะสลามยังขายอยู่ค่ะ แต่ว่าแค่เปลี่ยนชื่อเป็นสกุชี่_Muayky เท่านั้นนะคะ แล้วก็สกุชี่ก็ขายค่ะ ก็โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย่ <laughs> ทำไมต้องดัดเสียงด้วย บ๊ายบายค่ะ